เมื่อเวลาที่คุณโกรธโมโหคนรักหลายต่อหลายครั้งคุณอยากเอาคืน ซึ่งคุณรู้ดีว่าถ้าคุณเอาคืน เขาจะเจ็บกว่าคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะนิสัยของชาวราศีพฤษภเป็นประเภทว่าพูดน้อยต่อยหนัก ถ้าคุณคิดว่าจะไม่พูด คุณก็จะเงียบ ราวกับว่าเหมือนคุณยอม แต่ถ้าวันใดคุณหมดความอดทนแล้ว คุณสามารถพังทลายให้ย่อยยับคามือได้เลยค่ะ ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ ถ้าหากสนใจปรึกษาส่วนตัว ติดต่อจองคิวที่ไลน์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนค่ะ คุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอยู่ในมืออาจารย์นี้นะคะ มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะ ดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว หรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาล่ะชาวราศีพฤษภเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภให้ฟังนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า ความรักของชาวราศีพฤษภบางคน พอมาถึงวันนี้คุณคิดว่าระหว่างคุณกับคนรัก กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้ว และยังเป็นเส้นบางๆด้วย บางบางจนถึงขั้น ถ้าหากว่ามีเพียงแค่สายลมแผ่วเบามากระทบ ก็อาจทำให้ฟางเส้นสุดท้ายบางๆนี้ ขาดสะบั้นได้ทุกเมื่อ ปมประเด็นปัญหาที่ราศีพฤษภทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก มักเป็นเรื่องเดิมๆ อาทิคนรักมักชอบขุดคุย ฟื้นฝอยหาตะเข็บ เอาเรื่องเก่าขึ้นมาพูดซ้ำๆซากๆ ทั้งที่คุณได้อธิบายแล้ว บอกแล้วพูดแล้วคิดว่าเขาจะเข้าใจ แต่ทุกครั้งเวลาที่เขาไม่พอใจคุณ เขาก็มักจะฟื้นฝอยหาตะเข็บ หยิบเอาเรื่องเก่าๆ ตั้งแต่หนหลัง กลับมาพูดใหม่ แล้วก็ต่อว่าคุณสารพัดไม่จบไม่สิ้นสักที หรือไม่ก็เป็นทำนองว่า คุณกับคนรักมีเรื่องขัดแย้งกันแต่เรื่องเดิมๆราวกับว่าคนรักไม่เคยเปิดใจไม่รับฟังความคิดเห็นของคุณไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไรก็ตามต่อให้คุณเป็นฝ่ายถูกแต่คนรักก็มีความคิดเห็นต่างอยู่นั่นไม่เคยลดลาวาศอกให้คุณเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้คุณเผชิญกับปัญหาที่เรียกว่าพายเรือวนอยู่ในอ่างหาทางออกไม่ได้อีกทั้งคนรักมักมีคำพูดคอยถากถางดูหมิ่นดูแคลนด้อยค่าคุณคนรักกระทำย่ำยีหัวใจคุณซ้ำๆๆๆและคุณก็เจ็บซ้ำๆจนกลายเป็นบาดแผลร้าวลึกอยู่ในใจ ก็เลยส่งผลให้ทุกวันนี้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายคุณมีคำถามอยู่ในใจว่าทำไมน้อคนรักขยันสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคุณไม่จบไม่สิ้นเมื่อเวลาทะเลาะเบาะแว้งกันเขาตั้งหน้าตั้งตาจะเอาชนะคุณให้ได้ถ้าไม่ชนะไม่เลิกด้วยความที่คุณรักเขาเมื่อก่อนนี้คุณยอมและพยายามมองข้ามไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งกับเขาเพราะการที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เรารักก็เทียบเท่ากับว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อแต่เหมือนเขามองคุณเป็นศัตรูคู่อริทำราวกับว่าเหมือนไม่ใช่คนรักกันดังนั้นการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาคุณก็ต้องเสแสร้งแกล้งทำให้คนรักเข้าใจว่าคุณยอมเขาความสัมพันธ์ที่เปราะบางนี้เปรียบเสมือนแก้วถ้าคุณไม่ระมัดระวังไม่ประคับประคองแก้วใบนี้ให้ดีแล้วล่ะก็มันอาจจะหล่นแตกละเอียดและไม่สามารถเอากลับมาใช้ได้อีกดังนั้นแล้วทุกวันนี้คุณจึงทนุถนอมความสัมพันธ์เป็นที่สุดแต่คุณก็อยู่ท่ามกลางความทุกข์ใจและความเจ็บช้ำน้ำใจการที่คุณยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน คุณอยู่อย่างไร ไพ่สองใบนี้บอกว่าคุณอาจนึกถึงสายใยความผูกพันที่มีต่อกันหรือราศีพฤษภบางคนที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้วก็อาจจะมีลูกด้วยกันคุณต้องการเก็บรักษาความเป็นครอบครัวเอาไว้เพื่อให้ลูกอบอุ่นดังนั้นแล้วคุณต้องอดทนอดทนอดทนถือได้ว่าอดทนขั้นเทพค่ะนับถือหัวใจชาวราศีพฤษภเลยนะคะทำไมคุณถึงมีความอดทนขั้นเทพอาจเป็นเพราะราศีพฤษภเป็นราศีที่อยู่ในกลุ่มธาตุดินค่ะส่วนใหญ่แล้วจะมีอุปนิสัยใจคอเป็นคนหนักแน่นและมั่นคงเมื่อคุณได้ปักใจต่อสิ่งใดแล้วคุณเปลี่ยนใจยากต่อให้สิ่งนั้นไม่ดีคุณจะอยู่กับสิ่งนั้นต่อไปไม่ด่วนตัดสินใจด้วยอารมณ์อยู่เฝ้าดูเก็บข้อมูลหรือไม่ก็เรียกว่าคุณจะเดินไปจนสุดทางถ้าหากว่ามันจะพังพินาศก็ให้มันพังพินาศคามือคุณนี่แหละคุณจะได้เห็นเป็นประจักษ์ต่อสายตาวันใดถ้าคุณตัดสินใจไม่เอาแล้วคุณก็จะตัดสินใจด้วยความอำมหิตหันหลังให้แล้วเดินจากไปแต่ถ้าวันนี้ราศีพฤษภยังทนได้และทนไหวจึงถือได้ว่าคุณอดทนขั้นเทพค่ะต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า เรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่างที่อาจารย์บอกในตอนแรก มักทะเลาะกันในเรื่องเดิมๆ ไม่เคยมีเรื่องใหม่ ซึ่งต้นตอของปัญหาอาจเกิดจากพื้นฐานอุปนิสัยใจคอของคุณและคนรักแตกต่างกันสุดขั้ว จึงทำให้ทั้งสองคนมีความคิดเห็นต่างกันสุดขั้ว จึงหาจุดลงตัวไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่าคุณต้องยอมเขา ซึ่งผ่านมาก็เป็นแบบนั้น ว่าคนรักไม่เคยลดลาวาศอกให้คุณ ต่อให้เขาเป็นฝ่ายผิด เขาก็ไม่ยอมรับ เป็นผู้ร้ายปากแข็ง หรือไม่ก็เข้าทำนองว่า คนรักทำตัวเปรียบเสมือนน้ำที่เต็มแก้ว ไม่รับอะไรอีกแล้ว ต่อให้คุณพูดคอแทบแตก อธิบายจนน้ำลายแตกฟอง พูดจนเหนื่อย แต่ว่าคนรักไม่เข้าใจค่ะ ราศีพฤษภคะ ถ้าคนรักของคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ ทำสารพัดให้คุณแย่ เมื่อเขาเห็นคุณย่ำแย่แล้ว เขาถึงดีขึ้นค่ะ เพราะอาการย่ำแย่ของคุณ มันเป็นยาวิเศษ สามารถเยียวยาใจเขาได้ ให้เขามีความรู้สึกว่า เขาเป็นผู้ชนะเขาไม่แพ้ ประเภทว่ามีทิฐิมีอีโก้สูงปี๊ด ต่อให้ตัวเองเลวแค่ไหน ก็ว่าตัวเองดีทุกอย่าง การที่อยู่กับคนประเภทนี้จะประสาทกินใช่ไหมคะ สุดท้ายชาวราศีพฤษภ การทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย จนทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์ไม่มั่นคง ทั้งสองคนพูดดีต่อกัน ไม่ทันข้ามวัน หากว่าคุณทำอะไรไม่พอใจ เพียงแค่นิดเดียว เขาก็จะวีนเวียงใส่คุณโดยอัตโนมัติ หรือพูดไม่เข้าหูนิดเดียว ก็สามารถทะเลาะกันได้ทุกเมื่อ ถึงแม้ว่าราศีพฤษภจะเป็นคนมีจิตใจหนักแน่นและมั่นคง แต่การที่คนรักมีพฤติกรรมงี่เง่าเอาแต่ใจ และก้าวร้าว อาจถึงขั้นลบหลู่ศักดิ์ศรีคุณ บางครั้งคุณทนไม่ได้ค่ะ เพราะคุณคิดว่าเขาก็คน คุณก็คน ถึงแม้ว่าเขาจะโกรธคุณแค่ไหนก็ตาม แต่เขาควรมีจิตสำนึกบ้าง ไม่ควรล้ำเส้น ไม่ควรเกินเลยกับคุณ เมื่อเวลาที่คุณโกรธโมโหคนรัก หลายต่อหลายครั้งคุณอยากเอาคืน ซึ่งคุณรู้ดีว่าถ้าคุณเอาคืน เขาจะเจ็บกว่าคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะนิสัยของชาวราศีพฤษภเป็นประเภทว่าพูดน้อยต่อยหนัก ถ้าคุณคิดว่าจะไม่พูด คุณก็จะเงียบ ราวกับว่าเหมือนคุณยอม แต่ถ้าวันใดคุณหมดความอดทนแล้ว คุณสามารถพังทลาย ให้ย่อยยับคามือได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณยังไม่ทำ การที่คุณได้ไพ่ The Star ซึ่งมีความหมายว่า Passion แรงปรารถนาความต้องการ และมีความศรัทธา ถือว่าราศีพฤษภยังมีความศรัทธาในความรัก แต่มันก็เหลือน้อยแล้ว อย่างที่อาจารย์บอกในตอนแรก ความรักเปรียบเสมือนฟางเส้นสุดท้ายที่เป็นเส้นบางๆ บางบางจนถึงขั้น ถ้าหากว่ามีเพียงแค่สายลมแผ่วเบามากระทบ ก็อาจจะทำให้ฟางเส้นบางๆนี้ขาดสะบั้นได้ทุกเมื่อ สายลมแผ่วเบา อุปมาอุปไมยเปรียบดังปัญหา ที่มาจี้ใจคุณแล้วคุณทนไม่ได้วันนั้นแหลกค่ะเอาละชาวราศีพฤษภคะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะให้กับชาวราศีพฤษภว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีพฤษภ Worth waiting for ชาวราศีพฤษภคะไพ่ใบนี้มีความหมายว่าคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะถ้าหากว่าชาวราศีพฤษภคนใดที่ผ่านมาคุณอดทนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคุณตกผลึกในใจแล้วว่าไม่เลิกสาเหตุที่ยังไม่เลิกอาจารย์เชื่อว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลแตกต่างกันไปถึงแม้ว่าคุณจะเกิดราศีพฤษภเหมือนกันและกำลังเผชิญปัญหาเหมือนกันก็ตามแต่ในความจริงแล้วพื้นฐานชีวิตคนเราไม่เหมือนกันหรอกใช่ไหมคะเอาเป็นว่าถ้าคุณตกผลึกในใจแล้วว่าไม่เลิกและพยายามทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดสักวันหนึ่งอาจมีเหตุการณ์ทำให้เขาสำนึกได้ไม่มีใครทนเขาได้เท่าคุณอันที่จริงแล้วคนรักเขารู้เงาหัวตัวเองดีค่ะแต่เป็นเพราะว่าเขาอาจป่วยเป็นโรคจิตเภทโรคนาร์ซิสซิสต์หรือว่าหลงตัวเองเขาเลยแพ้ไม่เป็นเรื่องทั้งหมดนี้สำหรับราศีพฤษภที่ยังไม่เลิกนะคะส่วนราศีพฤษภบางคนที่ได้ตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์แน่นอนคุณสามารถเลือกเส้นทางชีวิตเองได้ส่วนราศีพฤษภที่ยังไม่เลิกเดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพฤษภในเดือนหน้านะคะ